ว่าศาสนาก็เป็นดาวเกตความเชื่อก็เป็นดาวเกตความลี้ลับมิติพิศวงก็เป็นดาวเกตทั้งหมดเพราะฟังไว้ใหม่นะ ดาวเกตและดาวราหูไม่มีตำแหน่งดาวครองจริง เป็นแค่จุดค่า ของอาทิตย์จันทร์และโลก เบียดบังกันอยู่ที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างดาวดาวราหูเกิดจากคาธใช่ไหมเอ่ย คาธนี้เกิดจากอะไรถ้าเป็นดาวดาวราหูก็คือเงาของโลกบังดวงจันทร์ ก็เกิดอะไร ราหูขึ้น ดังนั้นทุกอย่างก็จะแบ่งกันระหว่างเกตกับราหูเป็นดาวที่ไม่มีตัวตนแต่เป็นดาวสมุนทางอารมณ์เท่านั้นเอง ราหูก็คือความขาดสติดาวเกตก็คือความงมงายอย่างขาดสติได้เหมือนกันหรือความเชื่อ มันเป็นอารมณ์ของความเชื่อในแต่ละมุมเท่านั้นเอง ดังนั้นในการตั้งดวงในการตั้งดวง พี่ครับจำไว้เลยนะ หยิบชีทนี้ขึ้นมาก่อน ฐานที่หนึ่งฐานที่สองฐานที่สามพี่เห็นไหมครับมันจะมีดาวอยู่แค่เจ็ดดวงเพราะวิชาเลขเจ็ดตัวจะมีดาวแค่หนึ่งถึงเจ็ดจะตำแหน่งไหนก็ได้เห็นไหมครับ มันจะมีตำแหน่งเนี้ย พี่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับพี่ ตัวเลขรวมกันยังไงก็แล้วแต่นะครับมันจะมีหนึ่งถึงเจ็ดแค่นั้นเอง เพราะวิชาเลขเจ็ดตัวใช้ดาวแค่เจ็ดดาว แต่ความหมายของมันต่างหากที่มันซ่อนดาวทั้งเก้าความหมายอยู่ แล้วฐานพิเศษอีกแต่ตอนนี้โชคให้สอนว่าความหมายภพพวกนี้โชคสอนไปแล้ว คราวนี้มาสอนความหมายดาวก็เมื่อกี้เห็นไหมครับดาวหนึ่งถึงอาทิตย์จนถึงดาวเกตเลขเก้า ดังนั้นแต่ในเลขเจ็ดตัวจะใช้ดาวแค่สมมติถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าตรงนี้เป็นสองก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็หนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็นสามก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง ถ้าตรงนี้เป็นสี่ก็สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สามถ้าตรงนี้เป็นห้าก็เป็นห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะวนหนีเสมอถ้าตรงนี้เป็นหกก็เป็นหก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าตรงนี้เป็นเจ็ดก็เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่าสามฐานตรงนี้นะครับจะไล่แค่เจ็ดตัว แต่ฐานตรงนี้ตัวเลขจะเกินเจ็ด ฐานตัวเลขที่เกินเจ็ดคือฐานที่สี่เท่านั้นเอง ดังนั้นตอนนี้ที่โชคต้องการจะบอกเลยที่โชคจะต้องปรุงให้ความรู้ให้พวกพี่กันเลยนะครับมีความหมายภพ มีความหมายดาว แล้วต่อไปก็เป็นความหมายฐานกำลังเพราะเวลาเราจะแปลภพคือเรื่องราวดาวคือรายละเอียด แต่ดีร้ายให้อยู่ในฐานที่ สี่ ซึ่งความหมายในฐานที่สี่เนี่ยกำลังจะเริ่มสอนแล้วนะครับ สิบเป็นกำลังของดาวเสาร์ เป็นกำลังของดาวเสาร์แสดงว่าเป็นสิบเป็นกำลังของดาวเสาร์แสดงว่าเห็นเลขสิบพี่ต้องนึกถึงดาวอะไร เลขเจ็ดความหมายของดาวเสาร์เข้ามาอ่านด้วย โทษทุกข์ใช่เห็นเลขสิบพี่ต้องอะไรมองความหมายของดาวเสาร์เข้ามาอ่านกับค่าที่แท้จริงของมันคือเลขทำไมค่าที่แท้จริงด้วยความเป็นตัวเลขสองหลัก เอาตัวเลขสองหลักรวมให้เหลือตัวเดียว มันก็จะซ่อนอาทิตย์ มันก็จะซ่อน อาทิตย์ไว้อีกหนึ่งดวงแสดงว่าตอนนี้พี่เห็นสิบต้องอ่านเสาร์อ่านเสาไม่พอยังต้องอะไร อาทิตย์ เดี๋ยวโชคจะอธิบายให้ฟังว่าดาวเสาร์ทำไมต้องอ่านแบบนั้น ข้ามไปตัวนี้เลยเราเรียกว่าเสากำลังสอง เห็นไหมครับยี่สิบก็คือสิบ สิบ สองครั้งจริงไหมครับก็แปลว่าถ้าเสากำลังสอง ก็อ่านเจ็ดเหมือนเดิมมาจากเสาจริงไหมแต่ค่าที่แท้จริงอ่านเป็นยี่สิบ ยี่สิบก็คือสอง ทำไมต้องพูดอย่างนี้รู้ไหม ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ฟังไว้ก่อนนะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ถ้าตามตำราถ้าตามตำรานะครับดาวเสาร์คือเลขเจ็ดตัวเดียวเลยนะตัวเดียวขึ้นมาเลยลอยเป็นเลขเจ็ดเลยนะครับมันแปลว่า ความความวิตกความกังวลปัญหาเรื่องราวหรือทุกข์ที่เกิดที่กำลังจะเกิดถ้าเลขเสาตัวเดียวนะเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ มันแปลว่า ถ้าโผล่ขึ้นมาเป็นเลขเจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับมองว่า ความทุกข์ความวิตกกังวล ความกลัว เป็นได้แค่อารมณ์ภายใน จำไว้นะถ้ามีดาวเสาร์ขึ้นมามันเป็นแค่อารมณ์ภายในความทุกข์ความวิตกกังวลหรือความกลัวเป็นอารมณ์ภายใน แต่เวลาเป็น สิบก็เป็นเสานึกออกไหมครับกำลังของเสาพี่มันมีตัวเลขอย่างเงี้ยเจ็ดสิบแล้วก็ยี่สิบ โชคจะอ่านสามลำดับของสามตัวนี้ว่ามันหนักแค่ไหนให้ฟัง ถ้าเจ็ดนึกออกไหมก็คือดาวเสาร์ไหมดาวเสาร์ตัวนี้คืออะไร อารมณ์ภายในในความทุกข์วิตกกังวลสารพัดเรื่องราว หนักขึ้นก็มาอ่านสิบความหมายของสิบตัวนี้ความหมายจะหนักกว่าเสาที่เป็นเลขเจ็ดธรรมดานะครับก็แปลว่าทำไมล่ะเพราะที่มันทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรเพราะมีศักดิ์ศรีเพราะบ้านจะถูกยึดถ้ายึดไปคนอื่นก็รู้ว่า กูเสียหน้าที่กูรวยมาทั้งหมดรถจะถูกยึดไปกูเสียหน้าที่กูรวยมาทั้งหมด มันมีอะไรเข้ามาด้วย อาทิตย์เข้ามาด้วยทุกข์เพราะที่กูยังต้องทุกข์อยู่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูปล่อยวางศักดิ์ศรีไม่ได้ กลัวโลกรู้ กลัวคนอื่นรู้กลัวเกียรติยศศักดิ์ศรีหรือผู้คนดูแคลนหรือภาพที่เราเคยสร้าง เห็นไหมครับตอนแรกเสาดวงเดียวมันแปลว่าทุกข์ที่เป็นปัจจัยภายในแค่อารมณ์วิตก แต่เวลาเป็นสิบปุ๊บ เจ็ด สิบแล้วก็ยี่สิบนะลำดับมันจะแรงขึ้นแต่ถ้าเป็นเจ็ด อารมณ์ภายในที่รู้ว่าทุกข์ แต่ถ้าเป็นสิบปุ๊บอารมณ์ที่ทุกข์นั้นเกิดมาจากการถือเกียรติถือศักดิ์ศรีตัวคนภายนอกรู้ว่าเรากำลังตกต่ำบ้านจะถูกยึดรถกำลังถูกยึดเห็นไหมครับศักดิ์ศรีอาทิตย์ไงจำได้ไหมเอ่ย แต่ถ้าเป็นยี่สิบ ทุกข์จะเป็นจะตายหรือเรียกว่าทุกข์ชิบหาย เสากำลังสองคือยี่สิบทำไมทุกข์จะเป็นจะตายเพราะดาวจันทร์เข้ามาอารมณ์เว่นเว้ออย่างผู้หญิงเข้าใจไหม ควบคุมสติไม่ได้สติหลุดเข้าใจไหมครับเป็นอารมณ์ประเภทว่าดาวจันทร์ไง แสดงว่าอารมณ์ระดับของทุกข์เห็นไหมครับเจ็ดเสาตัวเดียว ทุกข์เป็นความวิตกกังวล สิบเป็นเสากับอาทิตย์ ความวิตกกังวลในเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีหรือความรู้สึกภายในที่ยังทำใจไม่ได้ แต่ทุกข์อย่างเยินเยอะมากๆก็คือดาวจันทร์เข้ามาเลย ดาวจันทร์เข้ามาก็แปลว่า ทุกข์มากทุกข์ชิบหายทุกข์อย่างขาดสติทุกข์อย่างฟูมฟายเลยนะ แสดงว่าเรื่องราวจะเข้ามาค่อนข้างหนักถ้ามีฐานยี่สิบ ดังนั้นนะครับเห็นฐานสิบฟังไว้ก่อนนะ พี่ครับฟังโชคนะ โชคไม่แยกว่าฐานกำลังอ่ะดีร้ายอย่างไรนะ แต่โชคจะอ่านว่าฐานกำลังเช่นนี้ทายดีร้ายอะไรได้บ้างเพราะ เพราะเพราะเพราะ โชคจะเอาความจริงมาให้ดู พี่รู้ไหมครับว่า ถ้าตำราเขาจะแยกเขาจะแยกเป็นสามฐาน ฐานดีมาก ฐานปานกลางกับฐานร้ายมาก โชคไม่แยกอย่างนั้นนะ โชคจะตีแผ่ให้พี่เห็นทุกอย่างเลยพี่รู้ไหมครับ ต้นปีมีคนดวงดีไหม มีฐานดีไหมเจอโควิดเท่านั้นแหละเป็นไงบ้างสตันกันทุกคนไหม แสดงว่าดีไม่จริงถ้าตามดวง จำไว้นะครับดวงเป็นแค่จุลภาค แต่ปัจจัยนะครับ รายล้อมเป็นมหาภาค ปัจจัยรายล้อมเป็นมหาภาคภัยพิบัติโรคระบาดภัยธรรมชาติการเมืองสังคมสงคราม ต่อให้ดวงดีก็เป็นยังไงบ้าง พี่จำตอนปีห้าสี่น้ำท่วมได้ไหม อยุธยาทั้งจังหวัดอยุธยามีคนดวงดีไหม แต่น้ำท่วมเป็นไงบ้าง ดวงไม่ดีว่าแหละข้าวของเสียหายจริงไหม แสดงว่าถ้าเราฟังด้วยหูมาตลอดแต่ไม่เคยพิสูจน์ด้วยตาที่เห็น เราจะไม่รู้หรอกว่าดวงอ่ะมีความอัปยศซ่อนอยู่ เราต่างหากที่จะมาแก้จุดอ่อนด้วยการมองปัจจัยจริงของความจริงที่เราเรียกว่าความเป็นเรียลไทม์ อย่าไปมองแค่พื้นดวงทั้งหมดว่าต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้มันไม่จริง เพราะถ้ามันจริงนะครับพี่มีศาสตร์วิเศษได้ขนาดนั้นนะครับทำไมคนเป็นหมอดูไม่รวยกันหมด เพราะที่ทายกันมันก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างเพราะถ้าทายตามดวงแต่ถ้ามันจะแม่นไม่แม่นไม่แคร์กับมันนะแต่ทำให้เขาแก้ปัญหาได้ชีวิตสำเร็จขึ้นได้ถ้าลูกค้าได้อันนั้นต่างหาก มันแปลว่าอะไร ถ้าปีนี้ไม่ดีไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเหรอนอนอยู่บ้านเหรอ ไม่ได้ภาระความรับผิดชอบยังอยู่ไหม ทำไงให้เขาไม่ได้ร้ายไปตามดวง อันนี้ต่างหากแสดงว่าการดูดวงจริงๆนะที่โชคไม่สอนว่าปีดีปีร้ายแล้วไม่สอนคำว่ากฎเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเอาเข้าจริงถ้าบอกว่ากฎอันเนี้ย ดวงคนจนต้องเข้ากฎนี้ พี่ครับโชคดูดวงมาเป็นแสนดวงโชคเห็นหมดแล้วนะครับว่า ทุกดวงมีคนจนหมดทุกรหัสดวงทุกรหัสดวงมีคนรวยหมด แต่คนรวยที่รวยคือความคิดการ active ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ ใครมีมากกว่า คนจนคืออะไรขี้เกียจ เหตุผลเยอะอ้าง แสดงว่าอันนี้คือปัจจัยจริงหน้างานที่เราเห็นมากๆลองดูดวงให้เยอะแล้วเจอดวงตัวอย่างให้มากแล้วพี่จะตกผลึกกับมันไม่ใช่แปลว่าได้ฟังมายังไงแล้วพี่ก็เชื่อไปตามนั้นไม่จริง ดังนั้นสิ่งที่โชคสอนฐานสิบมันไม่ดีก็จริงนะ แต่ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะต้องไม่ดี สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆ คนแรกประกอบธุรกิจส่วนตัวอ่ะคนแรกทำราชการ ฐานสิบเหมือนกันนะ ทำราชการ คนที่สอง ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่สาม ไม่ได้ทำงานอะไรเลยกำลังหางานอยู่ กำลังหางานอยู่ ถ้าถามว่าโทษทุกข์ของเสา ถ้าทำราชการพี่ครับระวังให้ดีนะปีนี้งานค่อนข้างหนักนิดหนึ่งบางครั้งผู้ใหญ่เจ้านายความกดดันในเรื่องยศตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่เป็นอย่างที่พี่คาดหวังหรือขึ้นได้อย่างที่พี่ตั้งเป้าเอาไว้แต่ผู้ใหญ่เจ้านายอาจจะอะไรโยนภาระหน้าที่การงานมาให้ค่อนข้างเยอะ เพราะมันแปลว่าต้องรองรับต้องเหนื่อยกับมันค่อนข้างมากในปีนี้ดาวเสาร์ไง อารมณ์คล้ายๆกรรมกรนึกภาพออกไหม เหนื่อยกับมันค่อนข้างมากนี่ครับธุรกิจส่วนนี่ทำราชการแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว พี่ครับระวังนะปีนี้มีโอกาสผิดพลาดล้มเหลวได้ง่าย ทายราชการก็ต้องคำหนึ่งเพราะมันไม่ได้ออกจากงานง่ายๆจริงไหม แต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสล้มเหลวได้ง่ายไหม สมมติขายของในห้างแล้วห้างปิดเป็นไงบ้าง ก็เจ๊งไปครึ่งค่อนแล้วนะ
ขายเงินก่อน
แต่เวลาอีกคนหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคนไม่ทำงาน